คลิปนี้ก็ต่อด้วย ท่านพญาช้างสารช้างเผือก ค่ะ ค่ะโอ้ย ท่านสร้างได้งดงามจริงๆค่ะ วัดนี้ นะคะ สิคะ โอ้ย ขนหัวลุกค่ะ ดูสิคะ นี่จะเรียกท่านว่าอะไรคะฤาษีหรืออะไร ท่านใส่ชุดขาว ดูสิคะ พญาช้างสารพญาช้างเผือก ค่ะ เป็นสร้างรูปสัตว์ต่างๆไว้ค่ะ อันนี้พญาช้างสาร บอกค่ะหรือจังใด ค่ะเพราะว่าอันนี้เป็นช้าง นะคะ เป็นช้างสารอันนั้นช้างเผือกดิค่ะ หรือจังใด นั่นน่ะเป็นช้างเผือกอันนี้เป็นช้างสาร โอ้เป็นสร้างได้ สุดยอดอิหลีค่ะ ไปค่ะ พาออกไป ค่ะ ชมความงดงาม ของวัดชากใหญ่กันนะคะ ค่ะ เบิ่งดูค่ะบริเวณวัดเพิ่นกว้างค่ะ ค่ะ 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 ป๊าดเป็นตาสะอ่อนอีหลีค่ะเพิ่นสร้างได้งดงามอีหลี ค่ะ มาเบิ่งค่ะพี่น้อง มาเบิ่งค่ะ มาเบิ่งค่ะ บ่แม่นนี่หรือค่ะ บ่แม่นนี่หรือค่ะ เพิ่นว่า พระสงฆ์มาชุมนุมกันโดยที่บ่ได้นัดหมายนะคะ นี่แหละค่ะ แท้ๆ แน่นอนเลย เนี่ย วันมาฆบูชาอีหลีค่ะ โอ้ย ขนคิงลุกค่ะ โอ้ย นี่แหละค่ะ วันมาฆบูชาอีหลีอะค่ะ เนี่ยค่ะ ปางวันมาฆบูชา เนี่ยค่ะ พระสงฆ์มาชุมนุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย ค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ อ้อมเข้ามาก่อนค่ะ เดี๋ยวสิไปถ่ายเอาทางหน้าเพิ่น ป๊าด เป็นตาสะออนเนาะ วันมาฆบูชานะแดง นี่ล่ะที่ว่าพระสงฆ์มาชุมนุมกันโดยที่บ่ได้นัดหมายนะ ค่ะ ค่ะ เบิ่งเพิ่นสร้างดูค่ะ เป็นวัดพุทธประวัติแท้ๆ อีหลีเลยค่ะ เดี๋ยวติกราบขอพรพุ้นนะคะ พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าค่ะ เบิ่งดูค่ะ โอ้ย เห็นแล้ว ขนหัวขนคิงลุกอีหลีค่ะ นั่นนะคะ ค่ะ ขอหยุดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าจะถ่ายให้ลงเบิ่งลงเบิ่งให้อีกอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ